ทุกคนครับถ้าเกิดพูดถึงชื่อของเจ็ทลีแล้วเชื่อว่าหลายคนนั้นที่เป็นคอหนังแอคชั่นต่อสู้ น่าจะรู้จักกันดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นจากเรื่อง Once Upon a Time in China หวงเฟยหงหมัดบินทะลุเหล็กนะครับหรือว่าจอมคนผงาดโลกในปี สองพันหก เดี่ยวมหาประลัยแถมเจ็ทลีนะครับยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้อีกด้วย วันนี้ฮะพามาเปิดประวัติเขาคนนี้กันดีกว่า ว่ามีผลงานอะไรน่าสนใจกันบ้างครับสำหรับเจ็ทลีหรือว่าลีเหลียนเจียเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหก ครับที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ซึ่งเจ็ทลีนั้นเริ่มเรียนวูซู ศิลปะการต่อสู้ตั้งแต่ แปด ขวบ ซึ่งอาจารย์ที่สอนนั้นเห็นว่าเจ็ทลีมีฝีมือดี และก็ส่งเสริมเจ็ทลีเป็นอย่างดี เห็นว่ามีแวว จนคว้าแชมป์วูซูระดับชาติเป็นครั้งแรกในตอนอายุ สิบเอ็ด ปี และก็คว้าแชมป์รายการระดับชาติสาขาอื่นๆอีก สี่ รายการ ตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นั่นเองฮะสำหรับเส้นทางการเป็นนักแสดงของเจ็ทลีนั้น เริ่มจากที่เจ้าตัวนั้นเป็นโค้ชทีมชาติกีฬาวูซูมานาน ตอนนั้นเขาอายุได้ ยี่สิบ ปี และก็ถูกแมวมองครับ ดึงให้มาเป็นพระเอกศิลปะการต่อสู้เรื่องเสี่ยวลิ้มยี่ หนังเรื่องนี้ครับเป็นงานแจ้งเกิดให้เขาอย่างเต็มตัวในฐานะนักแสดงกังฟู จนมารับบทหวงเฟยหงในภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้เรื่อง Once Upon a Time in China หรือว่าหวงเฟยหงภาคหนึ่งทำให้เขานั้นโด่งดังเป็นพลุแตกนั่นเองครับ และก็เจ็ทลีนั้นเริ่มมาโด่งดังในฮอลลีวูดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หลังจากแสดงนำในภาพยนตร์มามากกว่า ยี่สิบห้า เรื่องในฮ่องกงและก็จีน เจ็ทลีนั้นได้รับบทเป็นผู้ร้าย โดยต้องประชันบทกับเมลกิฟสัน และก็แดนนี่โกลเวอร์ ในภาพยนตร์เรื่องฮิตของริชาร์ด ดอนเนอร์ และเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ เขานั้นได้เปิดเผยกับสื่อว่าป่วยเป็นภาวะต่อมไทรอยด์และยังส่งผลต่อระบบเผาผลาญร่างกาย ทำให้เขานั้นไม่สามารถออกกำลังกายและทำงานหนักๆได้เหมือนเดิม จนภาพล่าสุดครับ เจ็ทลีนั้นออกมาพูดขอบคุณแฟนๆ เขานั้นดูอ่อนแรงมากในวัย หกสิบ ปี ทำให้แฟนๆนั้นอดเป็นห่วงเขาไม่ได้ นี่แหละฮะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเจ็ทลี ทางคมบันเทิงของเรานะฮะ ก็ขอให้คุณเจ็ทลีนั้นหายจากอาการป่วยและก็มีสุขภาพแข็งแรงไวๆนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ